ไปนิดนึงแต่ไม่แน่หรอกนะคะ ได้เดินไปแล้วอาจจะชอบติดใจ แล้วก็ใครที่พาน้องๆหนูๆมาโชว์แฟชั่นโชว์ในครั้งนี้นะคะ อาจจะอยากจะให้น้องๆของตัวเองเนี่ยได้มามีประสบการณ์ในการเดินแบบกับเขาบ้าง ไม่แน่สำหรับการจัดงานในครั้งต่อไปนะคะของทาง Kidsmart น้องๆท่านอื่นอาจจะได้มาร่วมเดินแบบกันด้วย อาจจะมากกว่า 40 ชีวิตมากกว่าครั้งนี้ด้วยนะคะ
อุ้มฉันไอ้อุ้มนาวินอยู่นี่
อ่ะเด็กๆมองที่ตากล้องค่ะ พี่ช่างภาพของเรา ตรงกลางเลย เลือกเลยจะมองเลนส์ไหนนะคะ
ไม่ยอมไป
เอโอเค โชว์ mini heart หน่อย mini heart show some love for Kidsmart หน่อยนะคะ Show some love mini heart ท่านิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> อ่ะเน้นย้ำนะคะน้องๆอย่าเพิ่งรีบไปไหน โดยคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครองของน้องๆ